สวัสดีครับ แฟนเพจ KTBST ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการ Financial Shop นะครับ ซึ่งก็จะเนี่ยคำคำแนะนำดีๆ มาสู่นักลงทุนที่สนใจติดตามนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับคุณพลสิทธิ์นะฮะทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท KTBST REIT นะซึ่งก็จะมานำเสนอการลงทุนที่น่าสนใจในอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับขอบคุณครับคุณโรจน์ ทาง KTBST REIT Management นะครับก็ได้มีการ set up ตัว REIT อันใหม่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นกองที่ ยี่สิบห้า ของเมืองไทยนะครับกองเราก็จะเป็นกองที่แตกต่างจากกองกองอื่น เนื่องจากเราได้มีการศึกษาตัว REIT ต่างประเทศมาเยอะนะครับ REIT ต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวที่มันเป็น diversify asset เนี่ยรู้สึกว่าจะมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับแล้วก็ผลตอบแทนที่ดีกว่ากอง REIT อื่นๆนะครับโดยกองของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลักๆก็จะเป็นตัว Industrial นะครับจะมีประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับรายได้มาจากตัว Industrial นะครับซึ่งมีมี Product ทั้งเล็กกลางใหญ่นะครับจะมีคลังที่ไซส์เล็กเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด คลังอยู่ที่บางพลีนะครับ แล้วมีคลังไซส์กลางนะครับอยู่ที่บางบ่อนะครับอยู่ เก้า คลังนะครับและมีคลังไซส์ใหญ่อยู่ สี่ คลังที่บางปะอินนะครับซึ่งเป็น โครงการที่มีสิทธิการเช่าระยะยาวที่เราจดไว้กับทาง ลูกค้าเรานะครับแล้วก็อีกสองโครงการเนี่ยนะครับก็จะเป็นโครงการที่พระโขนงนะครับโครงการแรกก็คือ เอส ที Hill เอส ที Hill เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่อยู่ติดกับ บี ที เอส พระโขนงเลยนะครับก็จะเป็นโครงการของ Community Mall นะครับโครงการที่สองก็จะเป็น เอส ที Hub ซึ่งจะเป็นโครงการที่ติดอยู่กับ เอส ที Hill นะครับก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นตัว Office นะครับอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าตารางเมตรครับผม
ครับผมทำไมกองทุนนี่ถึงน่าสนใจในมุมมองนักลงทุน
คือก่อนอื่นเนี่ยนะครับกองของเราเนี่ยแตกต่างจากกองอื่นโดยที่เราเนี่ยมีการ จดจำนองนะครับหลักทรัพย์ที่เป็น freehold นะครับกับทางกองเรานะครับแล้วกองเราก็มีการ รับประกันรายได้นะครับซึ่งจะทำให้ ปีแรกเนี่ยเราคาดว่าเราน่าจะ จ่ายเงินปันผลให้ลูกค้าได้ ให้ผู้ถือหน่วยนะครับได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ นอกจากนี้ก็เนื่องจากมันเป็นกองที่ diversify เนี่ยมันก็กระจายความเสี่ยงนะครับให้กับทางผู้ถือหน่วยนะครับและกองของเราเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกเยอะนะครับเราก็ณตอนนี้เราก็ มี asset ใน pipeline ที่เรากำลังดูแลอยู่ที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ
อืม
ซึ่งเราคาดว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยน่าจะมีการ ขยับขยายนะครับกองนี้ได้นะครับ และณตอนนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าตัว ค่าเช่าของเราที่ ที่เราเราให้เช่า ตัวโครงการทั้งห้าโครงการเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็น่าจะมี upside อยู่
ครับ
พอสมควรนะครับผม
โอเคครับก็น่าสนใจนะฮะมีทั้งเรื่องของการการันตีผลตอบแทนในปีแรกนะฮะมีทั้งเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ growth ในอนาคตด้วยนะที่มีโอกาสจะขยายของกองทุนได้นะฮะซึ่งก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนนะครับนี่ไม่ทราบว่ากองทุนนี้จะ ไอ พี โอ เมื่อไหร่นะฮะ
คือเราวางแผนว่าจะ ไอ พี โอ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภานะครับพฤษภานี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานี้นะครับผม
ครับ
ก็สามารถติดต่อที่หลักทรัพย์ เค ที บี เอสทีได้เลยนะครับ
นะครับผมหมายเลขติดต่อนะครับศูนย์สองนะครับสามห้าหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับนี่ทวนนะฮะศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับครับผมสำหรับแฟนๆ เค ที บี เอส ที แฟนเพจทุกท่านที่สนใจนะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเป็นกองทุนที่เราแนะนำในช่วงนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับในส่วนต่อไปนะฮะเราคิดว่าการลงทุนทางเลือกอื่นที่มีนำเสนอในช่วงนี้เองเนี่ยก็จะมีทั้งหุ้นกู้นะฮะมีทั้งกองทุนรวมที่น่าสนใจนะฮะซึ่งขออนุญาตแนะนำตัวหุ้นกู้ก่อนนะฮะก็จะเป็นหุ้นกู้ของบริษัท Grand Asset Hotel and Property จำกัดมหาชนนะฮะซึ่งก็ มีลักษณะเป็นหุ้นกู้อายุ สอง ปี สาม เดือนนะฮะผลตอบแทนที่นำเสนอให้เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะหุ้นกู้ตัวนี้เป็นหุ้นกู้ที่ มีหลักประกันนะฮะก็เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะฮะรวมถึงกองทุนอสังหาริมทรัพย์ จี เอ เอช REIT ด้วยนะฮะก็ อันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทเนี่ยจะอยู่ที่ สอง บี ลบนะฮะโดย Tris Rating นะฮะแล้วก็ กองหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยจะนำเสนอจองซื้อเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายนนะฮะถ้าท่านแฟนๆเพจ เค ที บี เอส ที ท่านใดที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง นะฮะ สามห้าหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ แล้วกดต่อหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นหุ้นกู้ที่เรานำเสนอน่าสนใจนะครับสำหรับกองทุนรวมที่น่าสนใจอีกสองกองทุนเนี่ยฮะก็จะมีกองทุนตราสารหนี้นะฮะชื่อกองทุนเปิด V ตราสารหนี้หกเดือนนะฮะห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อยนะฮะสำหรับนักลงทุนสถาบันและ High Net Worth เท่านั้นนะฮะซึ่งกองทุนนี้เนี่ยก็จะมีอายุการลงทุนที่ฟิกเอาไว้ที่หกเดือนนะฮะผลตอบแทนที่คาดการก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะฮะซึ่งก็จะลงทุนในตั๋วแลกเงินระยะสั้นนะฮะก็ประมาณห้าตัวนะก็จะมีชื่อของบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้นะฮะบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนะฮะบริษัท Origin Property นะครับบริษัทแสนสิริแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์เพื่อธุรกิจหลักทรัพย์นะครับนี้ก็เป็นหุ้นกู้ตราสารหนี้ระยะสั้นนะที่ลงทุนอยู่ในกองทุนนี้นะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการลงทุนในตราสารหนี้ได้ถ้ามีเหตุจำเป็นนะแต่หลักๆก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับผลตอบแทนสุทธิที่คาดการณ์ก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ และกดสองนะฮะ สำหรับการลงทุนอีกกองทุนหนึ่งที่น่าสนใจในตลาดหุ้นนะฮะสำหรับท่านที่สนใจการลงทุนที่อาจจะมีการเติบโตได้ในระยะยาวนะฮะทางบลจ.วีเองเนี่ยก็มีการนำเสนอขายกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิด V Developing World นะฮะซึ่งก็จะเน้นการลงทุนในหุ้นนะฮะตลาดหุ้นเพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนใน เศรษฐกิจที่เติบโตไปตาม consumption ของตลาดเกิดใหม่ต่างๆนะโดยกองทุนนี้เนี่ยจะเน้นการลงทุนในหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตของการบริโภคในประเทศเกิดใหม่นะครับซึ่งอาจจะเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศเกิดใหม่ก็ได้นะหรืออาจจะเป็นตลาดทรัพย์อื่นที่พัฒนาแล้วก็ได้ถ้าบริษัทนี้เนี่ยได้ประโยชน์จากการเติบโตของการบริโภคในกลุ่มตลาดเกิดใหม่นี้ก็จะสามารถลงทุนได้นะซึ่งกองทุนนี้จะเป็นลักษณะ feeder fund นะฮะไปลงทุนในกองทุน ที่ ชื่อว่า Artisan Partner Developing World Fund นะซึ่งบริหารโดย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Artisan Partner นะซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนนะซึ่งบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Artisan Partner เนี่ยตั้งมาในปี เก้าสิบสี่นะฮะแล้วก็มีไซส์ในการบริหารปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญโดยประมาณนะฮะ ผู้จัดการกองทุนเนี่ยคือคุณลิวิส คัฟแมนนะฮะก็ได้เรตติ้งจาก Morningstar ห้า ดาวนะฮะแล้วก็เรตติ้งจาก Citywire เนี่ยจะอยู่ที่ สาม เอ นะครับ A สาม ตัวนะฮะกองทุนนี้เนี่ยจะกระจายการลงทุนลงไปในกลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นพวกธุรกิจที่มีการ Information Technology นะฮะ Consumer Discretionary แล้วก็ Consumer Service ต่าง Communication Service ต่างๆนะฮะหุ้นที่ลงทุนอยู่หลังๆก็จะเป็นพวก Sea Limited นะฮะ Visa Alibaba Mercado Libre นะฮะ Nvidia แล้วก็อื่นๆนะซึ่งในรายละเอียดเนี่ยถ้าผู้ลงทุนท่านใดสนใจนะก็สามารถติดต่อสอบถามทางบลจ.วีได้นะฮะกองทุนนี้จะ ไอ พี โอ กันในช่วงนะฮะวันที่ สองถึงแปด เมษายนนี้นะฮะก็สอบถามได้นะฮะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ และกดสองนะครับติดต่อบลจ.วีนะครับ ครับก็สำหรับชั่วโมงการลงทุนนะฮะ Financial Shop ในเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณท่านแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ